วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดอกเตอร์ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการเสริมสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเพศศึกษา และการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร แก่เด็กนักเรียน โรงเรียนเทศบาลสี่วัดศรีบัวบาน และได้รับเกียรติจาก นางสาวอ่อนนุช หมวดคูณ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลสี่วัดศรีบัวบาน